อัตภาพร่างกายนี้ แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน นิพพานัสสะ เม ภันเต สัจฉิกรณัตถายะ กัมมัฏฐานังเทหิ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โปรดให้พระกรรมฐาน เพื่อจะกระทำให้แจ้ง ซึ่งมรรคผลนิพพาน อุกาสะ อุกาสะ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกัมมัฏฐาน ขอขณิกสมาธิ สติและปัญญา จงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่อัตภาพร่างกาย ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในอัตภาพร่างกาย ตลอดจนถึง ความรู้สึกนึกคิด ในเรื่องราวต่างๆ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาแด่พระรัตนตรัย ขออำนาจแห่งบุญกุศล ที่ได้กระทำในคราวครั้งนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ เอาดอกไม้ไปตั้งที่โต๊ะโมบูชาเลยนะ